ผมไปเปิดฮอใหม่ให้ สายัน สายันอยู่นี่สายันอยู่นี่
โอ
เค
สายันแตก
มาสองคนพี่
เดี๋ยวเราอยู่ในวงได้พี่ถ้าเขาอยู่สกีจริงเขาก็ตรงลงมา
นี่ไง
โอเค
ตรงสกี
Down to the last 5 teams.
อยู่นอกวงนะเขาอยู่นอกวง
สโนเห็นไหมตัวแดงๆอ่ะ
โดนระเบิดผมอยู่
แตกครับตัวสโนแตก โดดโดดโดด โดดสองตัวโดดสองตัวเอาตัวโดดก่อน
ตัวข้างบนนะพี่
นี่ตัวข้างบนนี่
แจ็คอยู่หลังเนิน
สมชายเลยเนี่ย
ก็ซิลแตก
หมดไหม
น่าจะหมดแล้วพี่
ไปยิงมานะ
โดด
โดด
ตัวนี้ก่อน นี่ข้างล่างนี่ ป้อมระวัง
ป้อมรอพี่ป้อมรอ
ป้อมเขาด้วย
ป้อมเราก็มีป้อมเขาก็มี
รถเข้าโอ้บาย
เดี๋ยวผมขับเองมา
หมดตี้
ซ้ายก็มี
มาละมาละมาละ
หาย
เขาสูง
ไม่บอกเขา
มองไม่เห็นด้วย
แตก
นัดนึงเขาสูง
แตกอีกตัว
สู้สู้สู้ใครทุกคน
เล่นเขาเล่นพยาบาล ตรงผม
แตก
เอ้ยฟังนมมาจากไหนวะ
อยู่เขา
แตก
มาพี่บอยพี่บอยตามมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รถมา
รถเข้าพี่
Air.
โอ้โหมาทำอะไรเนี่ย
ชนกระเด็นเลย
โน
โนมาสโนบอร์ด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 
ใช่พี่มีสโนว์ด้วย
ที่นี้หมด ตัวนี้ตรงนี้สองตัว โนออก
ยังไงมึงก็ต้องโผล่ มึงอยู่ในน้ำอ่ะไม่ลงไปหรอก
แตก
เรียบร้อย
Airdrop.
นี่พี่ก๊อฟ
ผมมาให้
Your teammate is on the revived flight.
มาสองนะจ๊ะมาด้วยหนึ่งตัวเนาะ ไม่ลงด้วยยังไม่ลง
เขาทิศ330ดูล่างแยกหรืออะไรนะ เฮ้ยหมาดัน
บนหลังคาหลังคา
เดี๋ยวไปก๊อฟเดี๋ยวไปก๊อฟ
Leave the smoke perspective.
อยู่ในบ้านเลยพี่
แตก